สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา ระบายสีตัว ชินโดกันนะครับ ชินโดทาคุโตะ อันดับแรกที่เราจะระบายก็คือสีเนื้อนะครับ เอาเป็นสีเนื้อปกติแล้วกัน ก่อนจะระบายอันดับแรกเลยขีดตรงนี้นะครับใต้ตา มองเห็นไหมเอ่ย ขีดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ระบายเกินเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็มา ระบายกันได้เลยนะครับ ก็ สีเนื้อมันจะเป็นสี อ่อน ทำให้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับตอนที่ระบายสีเนื้อ จะพยายามระบายให้เร็วๆนะครับ แต่ว่าก็จะ ถึงจะระบายเร็วแต่ก็ยัง มีความระวังความประณีตอยู่นะครับไม่ได้ระบายให้มัน เลอะเทอะนะครับ แล้วก็แขนนะครับ แขนอีกข้างหนึ่ง ต่อมาก็ ใช้สีที่ ใกล้เคียงนะครับมาทำเป็นสีของเงา สีนี้ได้ไหมเอ่ย ไม่ดี สีนี้ล่ะ ดูน้ำตาลไป แล้วสีนี้ล่ะ <coughs> ก็เอาเป็นว่า ประมาณนี้ล่ะครับ เพราะไม่งั้นก็ ที่มีมันก็จะเป็นสีส้มนะครับเอาเป็นสีน้ำตาลนี้แล้วกันครับ ระบายในส่วนของเงานะครับ เงา ใต้ปกเสื้อด้วย ต่อมาก็เป็นเงาใต้ผมนะครับ เงาใต้จมูก เงาใต้แขนเสื้อ ต่อไปก็เป็นสีของเสื้อนะครับ เป็นสีเหลืองๆ ประมาณนี้ไหมเอ่ย ลองดูนะครับ ไม่ใช่ก็ต้องใช่นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใช้เหลืองนี้ ก็ เหลืองอื่นก็ไม่โอเคแล้วนะครับ สำหรับสีในกล่องนี้ เหลืองนี่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว อาจจะมีส้มตบอีกทีหนึ่งตอนท้ายนะครับ ถ้ากระดาษมันจะเคลื่อนๆก็ ลอง เอามือจับไว้บ้างนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ สายไปสายมาแล้วเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเลอะสูงนะครับ ต่อมาก็เอาสีส้มนะครับมา ระบายทับบางๆอีกทีหนึ่ง โทษ ต่อมาก็ ใช้สีส้มนี้นะครับ ระบายทับอีกรอบหนึ่งนะครับให้มันเข้มขึ้นเป็นสีของเงา เพราะว่า มันไม่มีสีอื่นที่เหมาะสมกว่านี้นะครับ <coughs> ต่อไปก็สีน้ำเงินนะครับ ระบายในส่วนของ ลายของเสื้อ ปกเสื้อเป็นสีขาวนะครับอย่าเพิ่งไประบายทับมันนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำเงินที่เข้มขึ้นนะครับ ระบายในส่วนที่เป็นเงา แล้วก็ใช้สีแดงนะครับระบายสีของ ปลอกแขน อันนี้มันออกส้มไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาแดงที่เข้มขึ้นมาทำเป็น สีของ เงานะครับ คือแดงนี้ แล้วก็ เอาแดงเลือดหมูมาอีกนิดนึงนะครับ ลืมไป ตรง นี้นะครับ หยิบสีให้ถูกด้วยนะครับถ้าเกิดเราลืมอะไรตรงไหนไป blue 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 ultramarine blue คือตัวนี้นะครับ ระบายเงา ต่อไปก็สีเทาอ่อนๆนะครับ อ้าวผิด อ้าวหยิบผิดเลย ยังลบๆ จริงๆสีไม้นี่ยังลบๆยากนะครับ ดังนั้นเวลาจะลงสีอย่าพยายามอย่าให้พลาด แบบเมื่อกี้ ต่อมาสีผมนะครับ สีผมเราจะเอาเป็นสีโอ้ย สีนี้ดีไหมโอเคนะครับสีนี้ คือมันจะเป็นน้ำตาลเทาๆนะครับ มีเว้นไว้ด้วยดีกว่าเป็นไฮไลท์ผม ตรงนี้มือหนักไปนิดนะครับสีก็เลยไม่เท่ากัน ลงน้ำหนักซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูสีเข้มขึ้นนะครับ โดยเน้นน้ำหนักไปตามส่วนที่เป็นเส้นนะครับ มันจะทำให้ดูแบบ มีความกลมมากขึ้น ยังติดหนี้วาดเซเลอร์มูนอยู่เลยนะครับ มีน้อง คนหนึ่ง แนะนำมาเรื่องวาดเซเลอร์มูน ก็เลย ยังติดหนี้อยู่เลยเดี๋ยวจะวาดให้อยู่นะครับ ต่อมาเอาสีน้ำตาลนะครับมาระบาย ส่วนของลูกตา แล้วก็ สีเทานะครับ สีเทามาระบายในส่วนของเงาของเปลือกตาบนนะครับ แต่ตรงแววตาไม่ต้องระบายนะ นี่นะครับ คราวนี้ใช้น้ำตาลออกเทาๆอีกตัวหนึ่งนะครับ มาระบายตรงส่วนที่ เป็นผมที่อยู่ด้านหลังคอนะครับ ให้มันดูแบบเข้มขึ้น ตกแต่งน้ำหนักของผมไป นิดๆหน่อยๆนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับรูปของ ชินโดนะครับ เริ่มดึกแล้ว เริ่มง่วงแล้วนะครับ ก็น้องๆก็อย่านอนดึกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชินโด ทาคุโตะ เป็น นักฟุตบอลชายที่ บางทีก็หน้าเหมือนผู้หญิงเนาะ เอาเป็นว่าแค่นี้ครับ สวัสดีครับ